แกงปลา
กินแล้วง่ายปะ
ยัง
เดี๋ยวผมจะไปตัดก่อน
ใส่หมดเลยแล้วกัน ล้นกระทะ นี่นะคะ แป้งที่ใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะทุกคน ชุบแค่นี้พอเนาะ ไม่มีติดกระทะนะคะ ทอดแบบนี้เลย แม่ก้อยชอบทอดแบบนี้แหละ จะอ่าใส่ใส่เป็นใบตองก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเนาะ คือลองมาทุกแบบแล้วนะคะ ใช้ใบตองก็ได้ ใบตองรองนะคะ แต่ตัวใบตองรองเนี่ย ไม่ติดกระทะเหมือนกันแต่ว่า <coughs> น้ำมันจะไหม้ไปกับใบตองนะคะ แต่เนี้ยชุบแป้งก็จะน้ำมันก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยทุกคน สีสวยนะคะ ไม่ติดกระทะนะ ใครชอบกินปลาส้มปลาร้า อะไรแบบเนี้ย ชุบแป้งนะคะ ชุบแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ชุบแบบว่าไม่ต้อง ชุบตอนที่เป็นผงนะคะ ทุกคนชุบแบบเนี้ย เอาไปวาง เอาไปวางซ้ายขวาเนาะ พลิกไปพลิกมานะคะ นี่น่าจะเทแป้งเยอะไปหน่อย แต่ว่าใช้เสร็จก็ทิ้งเลยนะทุกคนแป้งอะไม่เก็บไว้ละ อ่า ก็จะได้ปลาส้ม สวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย พวกแม่ค้าที่เขาทอดขายเป็นชิ้นแบบไม่ติดกระทะทุกคนเขาก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็จะทอดพริกนะคะ มีพริกทอดด้วยเนาะ กินกับพริกอร่อยนะคะ ตัวปลาส้มเนี่ยหอมเจียวพริกทอดนะคะ จะทอดทีหลัง แต่ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย ตัวน้ำมันก็จะดำแบบไหม้ น้ำ น้ำมันกับแป้งจะไหม้ไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้ น้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่ผสมกันนะคะ น้ำมันเก่าก็คือเป็นน้ำมันที่ทอดปลานี่แหละ นี่ ก็จะได้เป็นชิ้นสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะผัดผักบุ้งต่อนะคะ <laughs> เมื่อกี้หั่นเป็นเสร็จเนาะทุกคน ที่หั่นพังไปแล้วนะคะ ซื้อมาน่าจะสามสิบกว่าบาทเนาะที่หั่นนะคะ ที่เป็นแบบ ที่เขาใช้กันในเน็ตน่ะ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย แต่ตัวเกลียวมันหักไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นทอดปลาส้มนะคะ แบบกับข้าวแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ ทอดพริกด้วยนะคะ แต่ว่าพริกเนี่ยเดี๋ยว พอนี้เราก็เอาออก หอมเจียวมีแล้วนะคะ กินคู่กันคืออร่อยมากนะคะทุกคน กับข้าวบ้านๆเลยนะคะ วันนี้ทำง่ายๆเนาะ เอ่อ ห่อหมกหน่อไม้เมื่อวานก็ยังไม่หมดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอามาอุ่น เมื่อวานทำเยอะไง เดี๋ยวเอามาอุ่นทานนะคะ แล้วก็ มีปลาส้มนะคะ แล้วก็จะผัดผักบุ้งฝอยด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ กินแบบ ง่ายๆเนาะ หลังจากที่ไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาทำกับข้าวที่บ้าน ทำกินเองนะคะทุกคน ผ่านตลาดก็อยากกินอะไรก็ซื้อมานะคะ ช่วงนี้จะหลุดจากเมนูนึ่งไปเยอะอยู่เนาะ เพราะว่าเหมือนไปตรวจไขมันแล้วมันดีขึ้นนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยไปนึ่งมันขึ้นนะคะ ช่วงนั้นกินไม่กินทอดเลยนะคะ เราก็จะกินแต่ เมนูที่แบบว่าเป็นเมนูนึ่งเนาะ ก็คือปลานึ่งนะคะ ช่วงนั้นนึ่งปลาทุกวันเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนบ้างนะคะ ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ชุบแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ชุบแบบเป็นผงนะ ไม่ใช่แบบเป็นน้ำนะทุกคน ใครเห็นตั้งแต่ต้นคลิปไหมเอ่ย เชื่อว่า อ่า แม่บ้านหลายๆคนจะรู้แหละ มันทำง่ายนะคะ แล้วก็ปลาไม่ติดกระทะ เป็นเรียงชิ้นสวยเนาะทุกคนเนาะ ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็เอาปลาไปวางซ้ายวางขวานะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ นี่ทุกคนสวยมาก เนี่ยจะได้ชิ้นปลาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ วันนี้ข้าวเหนียวไม่มีนะคะ แม่ก้อยไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาเนาะ ก็กินกับข้าวสวยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วทุกคน เมนูกับข้าว ทอดพริกนะคะ มันเข้ากันอะกับพริกทอดแล้วก็หอมเจียวเนาะ นี่เป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูดิ ถุงอันนี้ซื้อมาสองถุงนะคะ สองถุงก็ห้าสิบบาทเนาะทุกคน แต่ว่าก็แบ่งไปให้พ่อนะคะ คนแก่เขาชอบกินเนาะ แบ่งไปให้พ่อสักสองชิ้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็กิน เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็คือไม่ติดกระทะเนาะ แล้วก็ชิ้นปลา ชิ้นปลาก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเมนูผัดผักบุ้งให้เพื่อนๆดู ผักบุ้งฝอยนะคะ ที่หั่นเมื่อกี้แล้วเครื่องพังไปอะนะ อ่ะ ขยับหน่อยหนึ่งนะตัวน้ำมันเนี่ยทอดสองครั้งแล้วทิ้งเลยนะคะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไอ้นี่เนาะ ถ้าเป็นเมนูทอดนี่คือกระเด็นไปทั่วนะคะ มันนี่คือไอ้นี่เลยอ่าเดี๋ยววันนี้ต่อด้วยเมนูผัดผักบุ้งนะคะผัดผักบุ้งง่ายๆวันนี้ ผักบุ้งฝอยเมื่อกี้แหละทุกคน ก็มาล้างทำความสะอาดอีกสักรอบ มันก็ไม่ได้แบบว่า ฝอยอะไรขนาดนั้นนะคะนี่ ผักบุ้งที่หั่นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะใส่ เครื่องผัดลงไปเลยเนาะ ก็จะมีพริกมีกระเทียมนะคะ ปลาส้มวางโชว์เพื่อนๆดีกว่า แล้วก็ขอเตรียม ของไว้นี่แป๊บนึงนะคะ ของทำผัดผักบุ้ง ดูดิทุกคนน่ากินเนาะ เออลืมไปเก็บใบมะกรูดมาทอดนะคะ ใส่ใบมะกรูดด้วยยิ่งอร่อย อืม หอมเจียวนะคะ ง่ายๆเลยทุกคนจานนี้ห้าสิบบาทนะคะ <laughs> เพราะว่าเราซื้อมาเนาะ เราซื้อแบบมาทอดเองนะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาทนะ จะได้สามชิ้นนะคะ แล้วก็จะสับพริกใส่ผัดผักบุ้ง คนชอบทำกับข้าวเนาะทุกคนเนาะ เป็นคนชอบทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ชีวิตแม่บ้านนะคะ ทำกินเองทุกอย่าง ใส่กระเทียมด้วยสักหน่อย พริกกระเทียมนะคะ แต่แม่ก้อยจะราดเครื่องปรุงตรงนี้เลย แล้วก็มีหมูสามชั้นอยู่สองชิ้นเนาะ สามชั้นที่เหลือจาก เมื่อวานนี้ทำอาหาร ก็นำไปใส่หม้อทอดนะคะ ง่ายดีเนาะ มันไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็เลย ไม่ได้ที่จะแบบว่า ทำเป็นหมูกรอบนะ ไม่ได้ทำ ใช้เวลาหมูกรอบอะ ก็เลยเป็นสามชั้น อบธรรมดานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาผัด ใส่ผักบุ้งของเราเข้าไปแค่นั้นเองเนาะ นี่น่ากินมากนะคะ ผักบุ้งของแม่ก้อยวันนี้ ใส่น้ำมันหอย ก็ผัด อ่า ทำแบบไม่ได้ตวงอะไรนะคะทุกคน เพราะว่า เราอ่ะเหมือนจะแบบว่ารู้รสมือตัวเองอยู่แล้วเนาะ ขาดเหลืออะไรเราก็ปรุงได้นะคะ ปรุงเพิ่มเติมไปเลย แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ จะปรุงประมาณนี้แหละ ใครชอบดูคนทำอาหารก็มาบ้านนี้ได้เลย ไลฟ์สด เก็บชั่วโมงลองดูเนาะทุกคน นี่นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็น อ่า ผัดผักบุ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอุ่นแกงหน่อไม้กินสองคนนะเนี่ยทุกคนเช้านี้ บางทีแม่ก็จะทำกับข้าวตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงอ่ะจะไม่ค่อยกินนะคะ จะกินเป็นกาแฟเนาะ แล้วก็ตอนเย็นอ่ะก็จะกินไปรับลูกที่โรงเรียนอ่ะ ก็จะได้แวะตลาดซื้อนู่นซื้อนี่มาเพิ่มเติมอีกนะคะ แต่พ่อเขาก็จะกินเช้าเที่ยงเย็นเนาะ เนี่ยพอเหลือจากเช้าเนี่ยก็จะเป็นเขากินนะคะ บางทีแม่ก้อยจะเป็นส้มตำนะคะ ส่วนมากจะเป็นส้มตำหรือว่าอะไรง่ายๆเนาะ เป็นยำเป็นอะไรแบบนี้ไปนะคะ ตอนเที่ยงจะกินเป็นกาแฟนะคะ เป็นกาแฟกับขนม เดี๋ยวรอให้ไอ้นี่สักหน่อยนึง ก็เดี๋ยวผัด น่ากินอยู่นะเนี่ย ก็เป็นหมูสามชั้นใส่หม้ออบลมร้อนนะคะทุกคน เพราะว่า ตัว จะทำอยากทำเป็นเหมือนหมูกรอบอะแต่ไม่ทันนะคะ เวลาไม่พอเนาะ แล้วก็เอาหมูอะเข้าไปอบเลยนะคะ อบ พอได้ประมาณนี้ก็ออกมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ อืม ก็เป็นสามชั้นทอดอะเนาะ สามชั้นอบนะคะ มาผัดกับผัดผักบุ้งนะ ขยับหน่อยนึงเนาะ อืม กับข้าวเช้านี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักนิดนึงนะคะ เสร็จเราก็จะใส่ผักบุ้งผัด แล้วก็เดี๋ยวค่อยชิมเนาะ ขาดเหลืออะไรก็ชิมได้เลยนะคะ เพราะเราทำกินเองอะทุกคนอย่าไปซีเรียสมันนะคะ รสชาติก็คือเป็นรสชาติแบบของเราอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ใส่ลงไปค่ะ ไม่ได้มีแบบไฟลุกเหมือนแบบที่ร้านเขาหรอกนะ <chuckles> เพราะแก๊สบ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก เคยลองผัดแบบหลายครั้งที่จะให้เป็น ไฟลุกไฟแดงขึ้นอ่ะ ไม่เป็นหรอก นี่ทุกคนดูดิเส้นน่ากินมาก นี่ อาหารมันก็ขึ้นอยู่ที่คน คนทำคนกินเนาะทุกคน บางคนสะดวกแบบง่ายๆนะคะ หั่นๆตัดๆโยนใส่ลงไปเลยก็ได้เนาะ แม่ก้อยเนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะ ค่อนข้างชอบทำอาหารเนาะ แบบไหนมาอะไรที่เขาน่ากินหรืออะไรเงี้ยก็อยากทำนะคะ แล้วก็บางอย่างก็อร่อยจริงๆนะคะ บางอย่างก็ดี ดีจริงๆเนาะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคนทำชอบแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ บางคนก็จะแบบว่า เอ้ย ทำไมไม่ทำแบบนั้น จะมาทำให้เสียเวลาวุ่นวาย ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลเนาะ เขาต้องการจะทำแบบนี้ จะกินแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสิทธิ์ของเขานะ นี่ค่ะ ผัดผักบุ้งของเรา ทุกคนดูดิ เนี่ย น่ากินมากนะคะ แล้วก็เป็นสีผักบุ้งแบบใสๆนะคะ แต่ว่าเครื่องหั่นพังไปแล้วนะคะ ใช้ตัวมีดหั่นผลไม้เนี่ย ก็หั่นได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ จะไม่ได้เป็นแปดแฉกของเขาเนาะ หั่นได้เต็มที่ก็คือแค่สี่แฉกนะคะ แล้วก็ลองหั่นแล้ว ขอชิมหน่อย อืม ขาดเค็มนิดนึงนะคะ ขอใส่น้ำปลาแล้วกัน ใส่น้ำปลาที่ขอบกระทะเนี่ย ทำให้กับข้าวเนี่ยคือมีกลิ่นหอมขึ้นเลยนะคะทุกคน เนี่ยแก๊สดับแล้ว ใช้แก๊สแบบตั้งเวลานะคะ ก็ดีนะ แม่ก้อยทำหม้อไหม้กระทะไหม้ไปเยอะแล้วนะคะทุกคน แก๊สดับพอดีเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดผักบุ้ง น่ากินไหมคะทุกคน แล้วก็นี่นะคะกับข้าวเช้านี้ มีผัดผักบุ้งนะคะ มีปลาเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แม่ก้อยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ